ห้าสิบล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ เท่ากับมูลค่าบริษัทเราเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน
ร้อยห้าสิบล้านใช่ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านมันมาจากยอดขาย
ปีที่แล้วผมยอมรับว่ายอดขายผมตกลงเหลือหกสิบเจ็ดล้านเนื่องจากสถานการณ์ของสงครามรัสเซียแต่ณตอนนี้ผมขยายไปสิบหกประเทศคือหกเดือนที่ผ่านมานะครับผมทำยอดไปกว่าสามสิบล้านเรียบร้อยโดยไม่มีรัสเซียเลยครับ
ปีนี้กะปิดเท่าไหร่นะครับ
ถ้าได้เงินลงทุนมาสามารถทำได้หนึ่งร้อยล้านครับ
ร้อยล้านปีนี้คิดว่าน่าจะมีกำไรได้ประมาณเท่าไหร่
ก็อย่างน้อยก็โดนดอกเบี้ยเดือนละเจ็ดล้าน
ดอกเบี้ยเจ็ดล้านเลยเหรอมีคุณมีหนี้อยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
<laughs> มีหนี้ร้อยสองล้านครับ shark
เรามีหนี้ร้อยสองล้านเรามีทรัพย์สินอะไรไหมครับ
หลักทรัพย์ของโรงงานห้าสิบล้านทรัพย์ส่วนตัวอีกประมาณสามสิบสี่ล้าน
คุณมีทรัพย์สินอะแปดสิบกว่าล้าน
ครับ
มีสต็อกมีเครื่องจักรมีอะไรที่ตาม
ใช่ครับ
book value อีกร้อยล้านโดยประมาณ
ครับผม
เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ล้านถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ฮะรวมแล้วครับรวมแล้วกับ asset ที่ค้ำและ asset ของโรงงานรวมแล้วหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้าน
จะเท่ากับตอนนี้ยิ่งมากกว่าเดิมเพราะคุณกำลังเรียกมูลค่าอยู่สองร้อยห้าสิบสองล้านโดยประมาณ
พีคโปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี สามสิบ วัน